สวัสดีค่ะ วันนี้เฟรมจะไปไหนคะ ไปเข้าดงมันค่ะ ไปป่ะไปป่ะเย่ เย่กันเย่ ไปค่ะ เราจะเข้าป่าดงมันกันนะคะ วันนี้เฟรมจะพามาดูอาชีพของป๊าป๊านะคะ ชาวไร่ชาวสวนมันสำปะหลังนะคะ เดินมาเร็ว เร็ว เดินมา อันนี้เด็กบ้านนอกนะคะ เด็กบ้านนอกต้องเดินได้นะคะ ไปข้ามไปข้ามไป ไปเข้าไปเข้าไป ตามพี่เนยไป มาเร็ว ดูต้นมันนี่ต้นมัน โอ้โห ต้นมันนะคะ เฟรม bye bye ก่อน bye bye ดูต้นมันเหรอคะ ดูต้นมันเหรอคะ โอ้โหดูต้นมันนะคะ มา โอ้โหไหนเต้นนี่เต้นนี่ โอ้เต้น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 เออเต้นเต้น เต้นเอาเต้นเต้นเต้น ดึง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 อ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะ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  บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟรมด้วยนะคะ